โปรแกรมภาษา Python นะครับ เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่น่าสนใจนะครับ สำหรับโค้ดนี้นะครับ ผมนั่งเขียนก็ใช้เวลาน่าจะประมาณ ชั่วโมงนิดๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นโค้ดของการเดินตาม้าในกระดานหมากรุก ขนาด8คูณ8นะครับ ก็ ผม ใช้เวลาเขียนไปชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะประมาณ 119 บรรทัดนะครับ ครับ ตอนนี้เขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าตาม้าเนี่ยก็คือ เดินไปข้างหน้า2นะครับ แล้วก็ไปด้านข้าง1ช่อง ก็คือเดินหน้า2แล้วก็ไปด้านข้าง1ช่องนะครับ กระดานหมากรุกขนาด8คูณ8เนี่ย ม้าสามารถที่จะวางช่องไหนเป็นช่องแรกก็ได้ แล้วก็ มันจะเดินจน หมดหน้ากระดานเลยครับ ทั้งหมด 64 ช่องก็คือ8คูณ8นะครับ มันจะเดินได้ครบหมดเลยครับ ทีนี้ถ้าคนนั่งหาเองเนี่ยอาจจะใช้เวลาผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 1 วันเลย ถ้าใครที่แบบ ไม่เคยเดินมาก่อนนะ แต่ถ้าให้โปรแกรมมันทำเนี่ยมันใช้เวลาแค่เสี้ยววินาทีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะรันโปรแกรมให้ดูนะครับ ครับโปรแกรมที่ผมเขียนก็ สามารถที่จะ นำม้าไปวางช่องไหนก็ได้นะครับ เป็นช่องแรกนะครับ สมมุติผมจะวางช่องสุดท้ายนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลารันแค่ 0.0015 วินาทีนะครับ ถือว่าไวมากครับสำหรับคอมพิวเตอร์ตัวนี้จะเป็นCore i7 นะครับ ก็เป็น CPU 2 core นะครับ 4 thread นะครับ แล้วก็ RAM 16 จิกก็ใช้เวลา ถือว่าใช้เวลาน้อยนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูรันทีละ step นะครับ ก็จะเห็นว่า โปรแกรมก็จะรันไปตามช่องนะครับ ก็คือเดินหน้า 2 แล้วก็ ไปข้าง 1 นะครับ ซึ่งอัลกอริทึมตัวนี้ก็ เขียนไว้ไม่เกิน 100 วิธีนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันเจอทางตันนะครับ มันก็จะไม่ไปต่อนะครับ ก็จะหาทางใหม่ เพราะว่าอย่าง ถ้าเกิดว่าเจอทางตันแล้วมันพยายามที่จะไปต่อเนี่ยก็คือ โปรแกรมมันจะ error ได้นะครับ ตอนนี้ผมทำไว้แค่ ต้องวางช่องใดช่องหนึ่งนะครับ ผมก็จะโชว์แค่หนึ่งวิธีนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีวิธีการเดินที่มากกว่าหนึ่งวิธีอยู่แล้วนะครับ ในหนึ่งกระดานนะครับ รายละเอียดในการเขียนโปรแกรมอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะพยายามลงเว็บไซต์ในเว็บไซต์ Numsai.com ให้นะครับ ถ้า ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับ สามารถที่จะ แวะเข้ามาชมเว็บไซต์ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ